โรงเรียนหนองแวงบึงงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา101เขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลบึงงาม อำเภอหนองพอก จังหวัด101 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายทรงศักดิ์เมฆเสนา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 ท่าน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 205 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ขยายโอกาสทางการศึกษา สร้างพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย ใส่ใจคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยหลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนหนองแวงบึงงาม มีอาณาบริเวณที่ร่มรื่น สวยงาม มีแหล่งเรียนรู้ที่เป็นระบบ ระเบียบ ข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยี มีความพร้อมและทันสมัย ห้องเรียนต่างๆ สะอาด น่าเรียน น่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง แม้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 โรงเรียนหนองแวงบึงงาม ก็มีมาตรการในการป้องกันโรคระบาดอย่างปลอดภัย ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล บริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล มีเป้าหมายชัดเจนที่จะสร้างนักเรียนดีให้บ้านเมือง สร้างครูดีให้ห้องเรียน สร้างผู้บริหารดีให้โรงเรียน และสร้างโรงเรียนดีให้ชุมชน คณะครูในโรงเรียนหนองแวงบึงงาม ล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้ตามมาตรฐาน มีจรรยาบรรณวิชาชีพ นำทักษะการสื่อสารและเทคโนโลยี มาสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ครูผู้สอนทุกคนมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับภาวะการระบาดของโรค โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ผสมผสานกับการเรียนแบบออนไลน์ ครูมีการสื่อสารกับผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น ห้องแชทกลุ่มทาง Facebook กลุ่ม LINE Google Meet Google Classroom พร้อมใส่ใจระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพครบ 100% โดยครูประจำชั้นมีการนำส่งใบงานและปัจจัยพื้นฐานอื่นเป็นรายสัปดาห์ รวมถึงเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน นักเรียนโรงเรียนหนองแวงบึงงาม มีผลการประเมินนักเรียน ปีการศึกษา 2563 ดังนี้ ผลการอ่าน RT ป.1 และผลการสอบ NT ป.3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตและระดับประเทศ ผลการสอบ O-NET ชั้นป.6 ในรายวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขต และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา 2562 ในรายวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ผลการสอบ O-NET ชั้นม.3 ในรายวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตและระดับประเทศ และสูงขึ้นกว่าปีการศึกษา 2562 นักเรียนในโรงเรียนหนองแวงบึงงาม มีผลประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์ในระดับดีเยี่ยมร้อยละ 83.64 นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะตามหลักสูตร มีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 ซึ่งได้แก่ ทักษะอาชีพ ทักษะการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมเป็นต้น จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการทรงศักดิ์เมฆเสนา ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองในชุมชน ทำให้โรงเรียนหนองแวงบึงงาม ก้าวผ่านวิกฤตการระบาดของโรคมาได้ถึงตอนนี้ ซึ่งไม่มีครูและนักเรียนติดเชื้อไวรัสโควิด-19 การจัดการเรียนการสอนได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจในระดับประเทศดังนี้ เกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รางวัลนักเรียนพระราชทานปีการศึกษา 2563 ระดับประถมศึกษา รางวัลยอดเยี่ยมการประกวดหนังสือเล่มเล็ก จากบริษัทในเครืออมรินทร์จำนวน 3 รางวัลได้แก่เรื่อง ท่องเที่ยวถิ่นอีสาน ลุงช้างใจดี และลูกชาวนา